หลักสิบบน งวดวันที่ สิบหก มิถุนายนหกแปด จับคู่กับหลักหน่วยบน พร้อมด้วยตัดด้วยแต้ม เหลือน้อยชุด ลองพิจารณาดูนะครับทุกคน สำหรับคนที่กดติดตามไว้ก็จะได้ ข้อมูล งวดที่หนึ่งนี่ข้างบนนะครับออกเก้าสามหลักสิบเก้า งวดที่เจ็ดออกศูนย์หกหลักสิบคือศูนย์ งวดที่สิบ ออกหกสองหลักสิบคือหก สิบสองออกสองหนึ่งหลักสิบคือสอง งวดที่สิบหกออกเจ็ดเก้าหลักสิบคือเจ็ดถูกต้อง สิบเก้าออกเก้าสี่หลักสิบคือเก้า ยี่สิบสองออกสองเจ็ดหลักสิบ คือสอง ยี่สิบสาม ออกแปดแปดหลักสิบคือแปด ยี่สิบสี่ออกศูนย์เก้าหลักสิบคือศูนย์ยี่สิบห้าออกห้าสอง สิบคือห้านะ ยี่สิบหก หลักสิบ สี่ห้าเจ็ดหกเก้า เอามาดูหลักหน่วยนะ หลักหน่วยถ้าย้อนดูสถิติ ก็เป็นตามนี้ งวดที่หนึ่งออกเก้าสาม สามหลักหน่วย งวดที่เจ็ด ออกศูนย์หก หกหลักหน่วย งวดที่สิบสองออกสองหนึ่ง หนึ่งหลักหน่วยงวดที่สิบห้า ออกศูนย์เก้า เก้าหลักหน่วยถูกต้อง งวดที่ยี่สิบออกหกสาม สามหลักหน่วยยี่สิบสองออกสองเจ็ด เจ็ดหลักหน่วย ยี่สิบสี่ออกศูนย์เก้า เก้าหลักหน่วยงวดที่ยี่สิบห้า ออกสามห้าสอง สองหลักหน่วยงวดที่ยี่สิบหก หลักหน่วยคือ เก้าหนึ่งสองสามสี่นะ อ่าตรงนี้เป็นแต้มสิบหน่วยบนนะ แต้มสิบหน่วยบนงวดที่หนึ่งออกเก้าสาม สองแต้ม งวดที่ห้าออกสี่หนึ่ง ห้าแต้ม งวดที่แปดออกหกสอง แปดแต้ม งวดที่สิบเอ็ด ออกสี่สี่แปดแต้ม งวดที่สิบสี่ออกหกสามเก้าแต้มสิบหก ออกเจ็ดเก้าหกแต้ม งวดที่ยี่สิบออกหกสามเก้าแต้ม ยี่สิบสองออกสองเจ็ดเก้าแต้ม ยี่สิบสามออกแปดแปดหกแต้ม ยี่สิบสี่ออกศูนย์เก้าเก้าแต้มยี่สิบห้าออกห้าสองเจ็ดแต้ม ยี่สิบหก สิบหน่วยบนนะออกอะไรเอ่ยแต้มมีห้าแปดเก้าศูนย์หนึ่ง นะ